สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านทัคคาลบี้ สาขาเซ็นทรัลศาลายา แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นสาขาน้องใหม่ของอาหารเกาหลีต้นตำรับที่มี หก สาขาด้วยกัน ความโดดเด่นของรสชาติที่ไม่เหมือนใครนั้น มาจากการที่เจ้าของร้านไปร่ำเรียนเกี่ยวกับอาหารเกาหลีมาโดยเฉพาะ และวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีโดยตรงทำให้รสชาตินั้นเหมือนต้นตำรับจริง ๆ แม้จะมีสาขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่คุณภาพและรสชาตินั้นได้มาตรฐานแน่นอน เพราะทัคคาลบี้มีครัวกลางในการควบคุมการผลิตครับสำหรับสาขานี้แม้จะเปิดได้เพียง สาม เดือนกว่าๆ แต่เสียงตอบรับนั้นดีเยี่ยม โดยเฉพาะเมนูที่ทางร้านจะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารคุณเรนและพี่พันธ์และแฟนๆรายการในวันนี้ เชื่อว่าจะกลายเป็นเมนูแสนประทับใจของทุกคนในครอบครัวเลยแหละครับ จะเป็นเมนูอะไร อร่อยเลิศขนาดไหน ตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
ขณะนี้หรีดอยู่ที่ร้านทัคคาลบี้ ถือว่าเป็นร้านอาหารเกาหลีต้นตำรับจริงๆเลย เจ้าของร้านคุณสถาพรวณิชวรพงศ์คุณนิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นิกจ๋าตอนนี้อะไรเด่นของเราที่นี่จ๊ะ
เป็นเมนูทัคคาลบี้ชื่อเดียวกับร้านเลย เป็นเมนูผัดซอสที่เสิร์ฟในกระทะใบโตครับ
อืม
ที่เราจัดมาวันนี้ครับเป็นชุดโปรโมชั่นใหม่ เรียกว่า Gangster Family Style เป็นชุดไก่และชุดหมู แล้วก็ผักนานาชนิดที่เราคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดี ด้วยรสชาติซอสที่ปรุงออกมาเนี่ยจะเข้มข้นกลมกล่อม จะมีคนมาบริการผัดให้ถึงโต๊ะเลยครับ
แล้วอะไรอีกจ๊ะที่เป็นทั้งชุด
ก็มีเป็นข้าวญี่ปุ่นที่จะนำลงไปผัดกับเส้นราเมงซารีอันนี้เกี๊ยวซ่าไส้หมูกิมจิ เครันมาริเป็นไข่ม้วนไส้เกาหลีสามารถเลือกสอดไส้ชีสลงไปได้ด้วย
ค่ะ
ยังมีทักคันยองไก่กรอบ
ทักคันเนี่ยโอ้โหอันนี้อร่อยมาก
ไก่กรอบคลุกซอสเกาหลี หวานอมเปรี้ยว
หนึ่งเซตโปรโมชั่นของทัคคาลบี้เรามี à la carte อีกฝั่งนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้เลยครับท็อกป๊อกกีเป็นเมนูเส้นช็อกผัดด้วยซอสสไตล์เกาหลีอีกชนิดหนึ่ง
อืมจานนี้คะ
ใช่ อันนี้กิมจิชิเกะหรือซุปกิมจิครับก็คือเป็นกิมจิที่เราคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดี ซึ่งมีกรรมวิธีการทำที่ใช้เวลาตุ๋นมานับสิบชั่วโมง
ขณะนี้มีแล้วทั้งหมดหกสาขาบอกหน่อยมีที่ไหนมั่ง
สาขาแรกครับสยามสแควร์ติดถนนอังรีดูนัง สาขาที่สองเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวสาขาที่สามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตสาขาที่สี่เซ็นทรัลบางนา
ค่ะ
สาขาที่ห้าเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วก็นี่ครับสาขาที่หกเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา
อืม มีถึงหกสาขาแล้วดังนั้นหรีดขอการันตีความอร่อยว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ทัคคาลบี้สาขาเซ็นทรัลศาลายา ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย ห้าศาลายา ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายาชั้นหนึ่ง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศในวันนี้นะคะ อาหารเกาหลีถือว่าเป็นอาหารที่ติดอันดับต้นๆเหมือนกัน จึงอยากจะพูดถึงเรื่องซุปกิมจิ อันดับแรกเลย วิธีการทำเราเอากิมจิเนี่ยนะคะ มาเลยทั้งหัว แล้วก็สันคอหมูนะคะ เอามาเคี่ยวกันใช้เวลา สิบ ชั่วโมง จนกระทั่งน้ำของกิมจิเนี่ยนะรสชาติกิมจิเนี่ยซึมซับเข้าไปในหมู ปรุงรสให้ได้รสนะเมื่อตอนจะเสิร์ฟ เติมเต้าหู้นิ่ม แล้วก็ต้นหอมยักษ์ ท่านก็จะได้ซุปกิมจิ หรือกิมจิชิเกะที่อร่อยเลิศค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ